แอดวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับใน episode นี้เรามาอัปเดตนะคะข่าวโปรเจกต์ซีรีส์กันก่อนค่ะสำหรับเรื่อง Glory นะคะก็เปิดกล้องถ่ายทำเรียบร้อยไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้มีพระเอกนะคะคุณโหหมิงฮ่าวแล้วก็คุณกูลี่นาจาค่ะก็เป็นพระเอกนางเอกที่มีความหล่อแล้วก็ความสวยทั้งคู่เลยนะคะสำหรับคุณกูลี่นาจาเนาะแอดวานคิดว่าซีรีส์ของเธอนะคะเนื่องจากว่าเธอนั้นสวยมากค่ะแต่ว่าซีรีส์ของเธอเนี่ยเวลาที่เธอแสดงอ่ะเหมือนกับมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยกลมกล่อมนะเพื่อนๆบอกไม่ถูกเหมือนกันเพื่อนๆมีความรู้สึกเหมือนแอดวานไหมเอ่ยนะคะหรือว่าเป็นที่แอดวานรู้สึกคนเดียวแต่รู้สึกอะแอดวานรู้สึกนะคะอย่างเรื่องนี้นะคะ Glory มีทั้งหมด36 ตอนค่ะแล้วก็แพลตฟอร์มเจ้าภาพนั้นทางบริษัทของคุณอี้เจิ้งนะคะก็สร้างให้กับทาง Mango TV นั่นเองซึ่ง Mango TV เขาก็มีสถานีโทรทัศน์ของเขาด้วยนั่นก็คือหูหนานทีวีนะคะก็สำหรับละครของคุณอี้เจิ้งนั้นนะคะทุกเรื่องเขาก็จะช่วยประชาสัมพันธ์อย่างดีที่สุดเลยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าหวังในเรื่องของเรตติ้งด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้เองก็ไม่มีข้อยกเว้นอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับนะคะคุณ กั้วจิ้งหมิงนั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีแล้วก็สำหรับพระเอกที่เขาเรียกใช้บ่อยๆก็มีคุณโหหมิงฮาวนี่แหละด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องนี้นะ Glory ค่ะเป็นการร่วมมือกันนะคะของคุณกั้วจิ้งหมิงกับคุณอี้เจิ้งค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าทั้งสองท่านในตอนนี้เป็นปรมาจารย์นะคะที่มีความเก่งกาจมากเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์คือในหนึ่งคนน่ะเขาทำได้ทุกหน้าที่เลยเอาง่ายๆ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต้องมาทำคนเดียวแล้วนะคะเขาก็มีทีมงานช่วยเหลือเพราะว่าคุณกัวจิ้งหมิงเองกับคุณอี้เจิ้งนั้นอยู่ในระดับเป็นปรมาจารย์ในอุตสาหกรรมบันเทิงไปแล้วค่ะดังนั้นแล้วนะคะพอตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาประกาศชื่อเรียบร้อยก็จะได้รับการค้นหาจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตแล้วก็ผู้ที่ชอบชมซีรีส์จีนนะคะเรียกได้ว่ามีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตตั้งแต่แบบเปิดกล้องถ่ายทำกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้ด้านของทีมของเรื่องนะคะก็จะรู้สึกว่าเขามีสไตล์เป็นของตัวเองที่ค่อนข้างเด่นชัดเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณกัวจิ้งหมิงหรือว่าคุณอี้เจิ้งนั่นเองก็ถ้าพูดถึงว่ามันไปด้วยกันได้ดีหรือว่ามันเป็นแนวทีมที่ขัดแย้งกันแอดหวานคิดว่าทีมเรื่องที่ทั้งคู่ถนัดอะมันค่อนข้างจะไปคนละทางคนขัดแย้งกันนะคะแต่ว่าใน Glory นี่พวกเขาก็คงจะหาจุดสมดุลแหละก็ต้องเอามารองรับนะคะตลาดแล้วก็ต้องทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกประทับใจนั่นเองนะคะสำหรับชื่อของคุณกัวจิ้งหมิงนั้นนะคะก็พวกเราเนี่ยอย่างในเมืองไทยหรือว่าแบบทุกคนที่สนใจดูซีรีส์จีนคงรู้จักจากเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเนาะเรื่องนั้นนอกจากจะมีดาราที่ทั้งหล่อแล้วก็ทั้งสวยเต็มจอแล้วเนื้อเรื่องยังมีความน่าติดตามอีกด้วยแล้วก็จบแบบเปิดๆเอาไว้นะคะนั่นก็คือจางหลิงเฮ่อของพวกเรารอเมียอยู่นะคะไม่รู้เมียก็คือ วีซูซินนั้นจะกลับมาหรือเปล่าด้วยซ้ำไปทุกคนก็เรียกร้องให้มีซีซั่นที่ 2 กันใช่ไหมคะนั่นก็เป็นสไตล์ของคุณกัวจิ้งหมิงส่วนคุณอี้เจิ้งนั้นได้ยินชื่อของเขามานานแล้วนะคะเขาอยู่ในวงการมานานมากๆแล้วแล้วก็ชื่อเขาก็ปรากฏเขาทำแทบจะทุกแนวส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวที่มีพระเอกนางเอกหลายๆคู่หน่อยเพราะว่าเขามีเขาเรียกอะไรหุ้นใหญ่ในบริษัทเอเจนซี่เนาะซึ่งก็ดูแลดาราอยู่หลายๆคนก็จะได้เอามาแสดงเต็มๆนะคะเอาไว้ในเรื่องเดียวกันนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ Glory ก็มีเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ก็พูดกันว่าเรื่องนี้น่าจะมีการประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นการประชาสัมพันธ์แบบ2ทางก็คือทางของคุณกัวจิ้งหมิงเองแล้วก็ทางของคุณวีเจิ้งเองนั่นเองค่ะถ้าพูดถึงผลงานชิ้นเอกนะคะในปี 2025 ของคุณอีเจิ้งนั้นก็เพิ่งจะจบไปเพื่อนๆค่ะพร5ประการนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดูง่ายๆสบายๆนะคะของลูกสาว5คนนะคะถึงแม้ว่าในช่วงแรกที่เปิดกล้องถ่ายทำนั้นจะมีการเปลี่ยนนะคะบางตัวละครอย่างเช่นคุณ จูฉีตันนั้นได้ลาออกไปจากกองนี้นั่นเองค่ะก็ทำให้เกิดข้อโต้เถียงถกเถียงกันบนโลกอินเทอร์เน็ตขึ้นมาใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีคุณจูฉีตันก็มีดาราท่านอื่นๆก็อย่างที่แบบจูฉีตันอาจจะรู้สึกว่าคือบทอาจจะยังไม่เด่นมากนักอะไรประมาณนี้นะคะก็มีดาราที่ทางคุณอีเจิ้งอยากจะผลักดันหลายๆคนก็เลยไปรับโปรเจกต์อื่นๆดีกว่า ก็เข้าใจได้เนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นการคาดเดานะเพื่อนๆมันต้องมีอะไรสักอย่างถ้าเกิดมันไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้ดารานักแสดงเขาคงไม่ถอนตัวจากกองละครกองนั้นๆนะคะทีนี้นะคะสำหรับละครเรื่องใหม่นะคะที่ทางคุณอีเจิ้งก็ได้ทำไปก็มีเรื่องที่คุณไปลู่เนาะแสดงคู่กับคุณเจิ้งซุนซีนั้นก็เป็นเทพเซียนแนวเรื่องแรกที่คุณอีเจิ้งทำนะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องนี้นะคะที่จะเอานาจากูรี่นาจามาเป็นนางเอกนะคะซึ่งมาในบทของรงซานเป่านั่นเองค่ะก็จริงๆแล้วบทละครยังไม่รู้เนาะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าคุณอีเจิ้งเป็นผู้ที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็แน่นอนคุณอีเจิ้งก็ให้สัมภาษณ์ดีประมาณว่าโอ้ยนาจานี่ก็เหมือนเดินออกมาจากบทละครที่เขาเขียนเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่สวยมากแล้วก็จะมาเป็น มีหลายคู่แต่ว่านาจาก็จะมาเป็นนางเอกคู่ที่1เป็นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งของเรื่องนี้นะคะนอกจากนี้พระเอกก็คือคู่หนึ่งก็คือโหหมิงฮ่าวนั่นเองที่จะมาคู่กับกูลี่นาจาค่ะซึ่งก็ทำให้แบบเหล่าบรรดาชาวเน็ตจีนเองนะคะก็มีข้อถกเถียงอีกแหละเพราะว่าด้วยอายุเนาะด้วยอายุของโหหมิงฮ่าวกับกูลี่นาจาทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ยยังไงอะยังไงอะต้องเป็นแนว feel แบบ feel น้องชายพี่สาวเหรอหรือว่าอะไรก็มีการแซวกันไปล่วงหน้าแล้วนะคะแล้วก็ จุดที่เป็นข่าวลงข่าวลือแล้วก็กลุ่มที่น่าจะเป็นแอนตี้ของคุณกูลี่นาจาเนี่ยก็จะบอกประมาณว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่คุณกูลี่นาจาเข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยนะคือเธอนั้นน่ะพึ่งพารูปลักษณ์นะคะความสวยของเธอเพื่อจะแบบให้คือจึงได้งานอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศก็คือในจีนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าโดยการสรุปว่ามีผลงานที่เป็น masterpiece ไหมมีความโดดเด่นไหมเนี่ยก็ยังไม่มีเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณอีเจิ้งก็ยังเห็นว่าเธอคือเขาเห็นศักยภาพในตัวของคุณกูลี่นาจานะคะว่าเรื่องนี้เหมาะกับคุณกูลี่นาจามากๆเลยแล้วก็เครื่องแต่งกายของจีน costume โบราณนะคะในเรื่องนี้ก็ออกแบบมาคือแต่งยังไงก็สวยนะคะสำหรับคุณกูลี่นาจาค่ะดังนั้นแล้วนะคะเขาก็บอกว่าผมเนี่ยก็หวังว่าความสวยงามของเธอนั้นจะไม่เสียเปล่าไปแน่ๆเลยกับการทั้งจัดแต่งทรงผมแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมในเรื่องนี้นะคะในเรื่องกอรี่เนี่ยแหละค่ะทีนี้เนาะก็มีการเขาเรียกรายการเหน็บนะคะการเหน็บเล็กๆน้อยๆจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตไงก็เนี่ยเขาชอบมากลั่นแกล้งพูดโต้ตอบกับคุณอีเจิ้งประมาณว่าแหมอีเจิ้งเนี่ยคุณเนี่ยก็ชอบพูดให้เวอร์ไว้ก่อนสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์ของคุณอะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันในตอนที่ on air ดีกว่านะว่าการพูดของคุณเยอะๆแบบนี้เนาะโอ้อวดแล้วก็พูดว่าดีโน่นดีนี่เนี่ยมันจะเป็นการพูดจาแบบไร้สาระหรือเปล่าซึ่งณจุดนี้มันต้องพิสูจน์ด้วยความนิยมแล้วก็เรตติ้งแล้วก็ความเป็นไวรัลของซีรีส์ในช่วงที่ on air นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันนะคะแอดวานมีข้อมูลในบทละครที่คุณอีเจิ้งเขียนแล้วเขาก็แบบนำมาให้เป็นบทนำของละครเรื่องนี้ก็คือว่าหลังจากที่ผู้พิพากษาดาวรุ่งพุ่งแดงนะคะอย่างลู่เจียงหลายเนี่ยถูกล้มล้างคือมีความผิดจากคดีฆาตกรรมภรรยาในอดีตค่ะเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็สูญเสียความทรงจำนะคะจากนั้นก็ต้องหลบหนีแต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากนางเอกคือหลงซานเป่าซึ่งเป็น ลูกสาวบุตรีของท่านอ๋องนะคะท่านอ๋องซาซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยเป็นคู่แข่งกับทางพระเอกนั่นเองนะคะซึ่งนางนั้นก็ปกปิดตัวตนมาโดยตลอดเลยแล้วก็เหมือนกับบอกพระเอกว่าตัวเองอ่ะคือตัวพระเอกความจำเสื่อมใช่ไหมก็บอกพระเอกว่าเป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงสัตว์เท่านั้น <laughs> อย่างไรก็ตามนะคะลู่เจียงหลายเองค่ะก็เอาตามนั้นก็ได้นะคะถึงแม้ว่าความทรงจำจะค่อยๆกลับมาแต่ว่าก็เล่นไปตามน้ำก่อนเพื่อจะเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับเข้าไปพัวพันกับการค้นหา ลูกเขยที่มีความเดิมพันสูงมากเลยของตระกูลหลงค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือพระเอกของพวกเรานี่แหละก็ได้มาเป็นลูกเขยของบ้านตระกูลหลงนะคะซึ่งเป็นตระกูลอ๋องก็เลยทีเดียวทีนี้ก็ต้องเข้ามาพัวพันกับการแย่งชิงอำนาจแล้วก็มีเรื่องราวลึกลับซ่อนเร้นค่ะดังนั้นเขาแล้วก็ซานเป่านะคะนางเอกก็เข้าสู่การต่อสู้จับมือกันนะคะกลายเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะระดับความสงบสุขของใต้ล่าค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเรื่องในบทละครเนาะก็ฟังดูแล้วก็น่าดูเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะ <laughs> เอาละค่ะความทรงจำหายไปก็ต้องมานะคะสำหรับเรื่องนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวแอดวานจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ